โอเคครับทุกคนคลิปนี้เป็นการสรุปผลทีเด็ดของผมนะครับ ทั้ง ONE ลุมพินีแล้วก็ ONE Fight Night นะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีทั้ง 2 รายการนะ เริ่มที่ ONE ลุมพินี 118 เลยนะครับ ผมวิเคราะห์ไป 5 คู่ แพ้ 3 ชนะ 2 สรุปเจ๊งนะครับผมเจ๊งไป 1 คู่ เริ่มที่คู่แรกเลยก็คือจางจินเทากับฮิโรกินารูโอะคิกบ็อกซิ่งนะ ซึ่งตอนวิเคราะห์เนี่ยผมไม่รู้จักฟอร์มของจางจินเทาเลยนะหาไม่ได้เลย แต่ว่าฟอร์มของ พ่อหนุ่มนารูโตะเนี่ยมันโหดจริง มันกดน็อกเป็นว่าเล่นเลย <laughs> เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะ แต่พอมาต่อยจริง รูปเกมก็ทำดีกว่าทุกอย่างนะ อาวุธอะไรเนี่ยทำดีกว่าหมดเลย มีอย่างเดียวที่สู้ไม่ได้คือสตินะครับ อยู่ดีๆไปแลกหมัดก็เรียบร้อยเลย แล้วจางจินเทานี่ทนแล้วก็หมัดหนัก มีการเตะฝากไว้ที่ปลายคางด้วยมั้งลูกนึง ไม่รู้โดนปลายคางหรือเปล่า ลูกน็อกนั่นแหละก็คือเซ็งเลยครับผมทำมาดีๆอยู่ดีไปแลกหมัด แต่ก็ว่าไม่ได้ครับมันเป็นสไตล์ของพ่อหนุ่มนารูโตะสไตล์ชอบแลกอย่างเงี้ยเราเห็นมาเกือบทุกไฟต์อะตั้งแต่ต่อยมา ก็เจ๊งตั้งแต่คู่แรกเลยไม่เป็นไร แล้วก็ไปกันที่คู่ที่2นะครับชามากับโลแกนชานคู่นี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ ถึงแม้ว่าชามาจะเป็นตัวพลิกนรกพลิกล็อกกลับมาคว้าชัยได้ตลอด แต่ผมเชียร์ไปที่โลแกนชานนะ เพราะว่าความเป็นมวยสูงมากอย่างที่บอกไป วงในเนี่ย แก้ได้ตลอดเจอมวยไทยเนี่ยสู้ได้สบายเลยเพราะว่าเป็นมวยสุดๆอะไอโลแกนชานเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเก่งมากๆนะครับ ท้ายสุดก็เป็นชนะน็อกเอาท์ไปนั่นแหละ มีลูกก่อนที่จะน็อกเอาท์ไปน่าจะต่อยไปโดนตาของชามามั้งโดนเข้าประมาณเนี้ยแล้วเจ็บตาไปเลยเหมือนทัศนวิสัยก็ไม่ดีแล้วหลังจากนั้นชกไปก็ระแวงไปแล้ว สุดท้ายก็โดนถล่มไปนะครับผมโลแกนชานก็ กู้หน้าให้ผมได้หลังจากนารูโตะที่ผมมั่นใจนักหนาแพ้ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปกันที่คู่ต่อไปนะครับโอทิสแว็กฮอนกับฮาคิมบาคู่นี้ผมเชียร์ไปที่ฮาคิมบานักชกจากฝรั่งเศสนะ เอาตรงๆคู่นี้ใครจะชนะใครจะแพ้ก็ช่างหัวมันนะ เป็นคู่ที่ น่าจะเป็นคู่ที่น่าเบื่อที่สุดใน ONE ลุมพินี 118 แล้วล่ะครับผมคือทั้งสองคนเนี่ย ระแวงอะฮะระแวงอาวุธของคู่ต่อสู้ ไม่มีใครจะออกอาวุธกันเลยเหมือนกลัวมากครับ ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือเหมือนไปเต้นแข่งกันนะ <laughs> โอ้โห โดดยงเยงยงเยงนึกว่าเต้นลีลาเต้นบัลเล่นะครับโอ้โหเต้นสวยมาก แต่การออกอาวุธเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่ทั้งสองคนเลยนะครับผมก็เซ็งกันไปตามระเบียบครับ จริงๆ คู่นี้เอาส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าฮาคิมบาชัดเจนกว่า แต่ว่าก็นั่นแหละอาจจะชัดเจนกว่าแค่ในยกแรกนะครับ โอทิสน่าจะมาได้ยก 2 ยก 3 ถ้าได้ก็คือได้แบบนิดนึงอ่ะ ถ้าเป็นคะแนนก็น่าจะ 0.1อ่ะไม่ถึง 1 คะแนนด้วยซ้ำน่าจะ0.1ชนะกันแค่นั้นแหละ ก็ แฟนมวยก็เสียงแตกเหมือนกันนะครับแต่เอาตรงๆเลยคู่นี้น่าเบื่อครับเพราะฉะนั้นผ่านไปถึงแม้ว่าจะเสียถึงแม้ว่าจะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับไปกันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางลีฟดีนมาสดอร์เจอกับเบอร์หนึ่งสอสละชีพหวานเจี๊ยบนะครับผมคู่นี้ผมเชียร์ไปทางด้านเบอร์หนึ่งคู่นี้น่าจะเป็นคู่ไฮไลท์ของรายการแล้วแหละเพราะว่ากระแสดีนะครับจริงๆเป็นคู่ที่ผม อย่างที่บอกไปในวิเคราะห์ผม เลือกไม่ถูกอะว่าเชียร์ใครคือลีฟดีนเนี่ยผมชอบมากๆเพราะว่าเป็นมวยสูงมากอาวุธเยอะอาวุธครบออกได้โหดดุดันแต่เบอร์หนึ่งเนี่ยก็แรงขึ้นมาเหมือนกันถึงแม้ว่าจะต่อยไปไฟต์เดียวแต่ว่า character ชัดเจนนะครับผม แต่ท้ายที่สุดครับผมเลือกเชียร์ไปที่เบอร์หนึ่ง และท้ายที่สุดแพ้นะฮะโอ้โหโดนลีฟดีนมาดอกดเข้าไปโดนเป็นนับ8นะครับหลังจากนั้นก็พยายามตามทวงคืนแล้วนะฮะแต่ว่าแรงมันหมดแล้วอะฮะในยกที่3เราเห็นได้ชัดเลยว่าหมดทั้งคู่นะลีฟดีนเนี่ยก็ไม่ทำแล้วไม่มีแรงทำเหมือนกันอาจจะมี เจ็บๆจุกๆท้องเหมือนกันให้เห็นนะแต่เบอร์หนึ่งก็ไม่ไหวจริงๆครับแรงหมดเหมือนกัน ถ้าแรงไม่หมดเนี่ยอาจจะได้ลุ้นพลิกกลับมาชนะได้เลยเพราะว่าทำอยู่ฝ่ายเดียวในยกที่3แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับแรงหมด แพ้ไฟนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะครับเบอร์หนึ่งก็สู้ได้ดีแล้วอาจจะแพ้แรงแพ้แรงปะทะแพ้กระดูกอย่างนี้นะครับเพราะว่าเพิ่ง17 ปีเองอะแล้วก็ลีฟดีนเนี่ย22แล้วเหมือนเขาจะเต็ม weight มากกว่านะครับเบอร์หนึ่งก็สร้างกระดูกสร้างกล้ามเนื้อกันต่อไปนะอายุอย่างน้อย ต่อยก็ไม่ได้แย่ต่อยดีเลยทีเดียวก็สู้กันต่อไปไฟหน้านะครับแล้วผมก็ ล่วงตามระเบียบ <laughs> โอ้โหเบอร์หนึ่งนี่แหละตัดสินใจยากมากคู่นี้ผมมาบอกในคอมเมนต์ในคลิปวิเคราะห์ว่าอาจจะเปลี่ยนใจตอนต่อยก็เป็นได้แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนใจนะครับ เชียร์ไปแล้วก็เชียร์ไป และไปกันที่คู่ต่อไปนะครับก็คือคู่เอกเลยคือวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มกับ โซเนอร์เซนเป็นการ rematch ครั้งที่3นะคู่นี้ผมเชียร์ไปที่วรพลผมคิดว่าโซเนอร์น่าจะมาแก้ลูกวงในไม่ได้แล้วก็เป็นไปตามนั้นแหละครับไฟนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยคือสีหน้าท่าทางออกเลยนะฮะเจอวงในวรพลเข้าไปเนี่ยโอ้โห ไปไม่เป็นจริงๆครับถึงแม้ว่าแฟนมวยจะมองว่ามันน่าเบื่อต่อยแบบนี้มันโอ้โหรายการ ONE อะไรก็ว่ากันไปแต่ผมมองว่ามันเป็นแผนนะฮะถ้ามาแผนแลกหมัดก็ร่วงสิครับโซเนอร์เซนเนี่ยเขาเก่งหมัดเขามีความเร็ว footwork หมัดรวดเร็วหมัดคมช่วงชกยาวกว่าด้วยซ้ำถ้าจะไปแลกหมัดกับเขาก็ตายอย่างเดียวฮะวรพลก็ต้องต่อยแผนนี้แหละคือถ้าอยากเห็นวรพลต่อยสไตล์อื่นก็ต้องเอานักชกคนอื่นมาเจอกับวรพลนะฮะ เพราะว่าถ้าจะมาเจอพวกหมัดหนักมันก็ต้องเล่นแผนนี้แหละครับผม อาจจะน่าเบื่อสำหรับแฟนมวยบางกลุ่มแต่สำหรับผมชอบนะมันคือ ความฉลาดมันคือการวางแผนมาที่ดีอะครับผม และวันนี้ตีเข่าเนี่ยได้ใจจริงๆนะครับตีหน้าขาอย่างเงี้ยเจ็บนะผมว่าเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยโซเนอร์เซนก็ดูแบบคล่องแคล่วว่องไวอยู่นะพอโดนวรพลเข้าวงในแล้วตีหน้าขาเข้าไปเนี่ย ความเร็วเนี่ยตกไปเลยนะครับสีหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปสีหน้าชัดเจนมากนะครับหน้าเสียเลย ท้ายสุดก็นั่นแหละครับชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนะครับสำหรับวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มเรียกได้ว่าแผนนี้เนี่ย นักมวยต่างชาติหมัดหนัก ทั้งหลายเข้ามาได้เลยครับเจอแผนนี้ไปไม่เป็นแน่นอนแต่ที่สำคัญนะฮะร่างกายต้องแข็งแรงด้วยและผมมองว่าวรพลเนี่ยเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อดี มันก็เลยที่จะทนอาวุธที่โดนของคู่ต่อสู้ได้และเข้าไปวงในเพื่อฟันศอกตีเข่าอะไรก็ว่ากันไป ก็ สรุปครับ ร่วง3ชนะ2ก็ถือว่าไม่แย่ครับ หักลบกันก็ร่วงคู่เดียวแต่ว่าทีเด็ดของผมมันอยู่ที่ ONE Fight Night ครับโอ้โห4คู่ตอนแรก5คู่นะแต่ว่าซุปเปอร์เกิร์ลเนี่ยยกออกทำน้ำหนักไม่ได้นะครับพอทำได้คู่ชกก็ไม่ต่อยแล้วไม่เอาแล้วเลยเหลือ5คู่มีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวขอเปิดด่วนผมก็ลืมแล้วเพิ่งจบไปเมื่อกี้เองโอ้โห ไหนอะ4คู่ที่เหลือนะครับเริ่มที่คู่แรกเลยเป็นชามิลอาดูคอฟเจอกับเอลลิสบาโบซานะครับผมเป็นกติกามวยไทย strawweight คู่นี้ผมเชียร์ไปที่เอลลิสนะผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเชียร์ไปที่เอลลิสแหละเพราะว่าชามิลอาดูคอฟเนี่ยมาเปิดตัวไฟแรกก็โดน ใครนะ สอเดชพันธ์อ่ะอาลีฟโดนอาลีฟน็อก ไปในแบบไม่กี่วินาทีด้วยซ้ำมาเปิดยกหนึ่งมาแป๊บเดียวก็โดนน็อกละแต่ชามิลเนี่ยจุดเด่นเขาคือเป็นสไตล์รัสเซียครับมีความเร็วมีความสูงยาวช่วงชกดีกว่าเอลลิสค่อนข้างเยอะเลยชามิลมาจากสายคิกบ็อกซิ่งนะครับผมก็พูดในวิเคราะห์ไว้อยู่ว่าถ้าจะมีอะไรที่ทำให้ชามิลได้เปรียบก็น่าจะเป็นช่วงชกที่ยาวกว่าและสเต็ปคิกบ็อกซิ่งของเขานี่แหละและหมัดเขาก็ได้ลุ้นเหมือนกัน และในไฟต์นี้ก็สามารถเรียกนับจากเอลลิสบาโบซ่าได้นะฮะถ้าจำไม่ผิดเป็นศอกกลับหรือเปล่าแบบโดนไปปลายคางแถวๆหน้าช่วงนี้แหละเอลลิสลงไปนับเลยนะครับผม หลังจากนั้นเอลลิสบาโบซ่าต้องเดินแล้วครับเดินบทเดินบี้เลย และชามิลทนไม่ไหวนะครับความแข็งแกร่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนท้องเนี่ยมีอาการเลยนะไอ้พวกสูงยาวผอมบางอย่างเงี้ยเอลลิสบาโบซ่าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความอาวุธหนักแรงมีความเป็นมวยสูงและที่สำคัญมีความอึดถึกทนดีมากๆนะครับไฟนี้มาซ้อมอยู่ที่ทีมเมดิซาตูนะ ท้ายสุดก็บดเอาชนะไปนะครับแต่ว่าไม่ได้โบนัสนะเพราะว่ามี2จังหวะที่ไปซ้ำอะฮะมันชัดเจนเกินไปบอสชาตีก็เลยไม่แจกซะเลยถึงแม้ว่าจะชนะน็อกหรือ TKO อะไรก็ว่ากันไป มันมีลูกซ้ำที่ชัดเจนเกินไปครับมัน ไม่ได้มองว่าเป็นลูกตามน้ำอ่ะคือคู่ต่อสู้เขากองลงไปกับพื้นแล้วอย่างเงี้ย ก็แก้ตัวใหม่ไฟหน้าครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โบนัสแต่ว่าทีเด็ดผมทำงานนะครับเอลิสบาโบซา และไปกันที่คู่ต่อไปครับ เสือคิมสจ.โต้งปราจีนพบกับซาเฟอร์ซายิกนะฮะคู่นี้ก็เชียร์ไปที่เสือคิมนะครับผม เพราะว่าพัฒนาการเสือคิมในรายการ ONE เนี่ยดีมากๆไม่ใช่พัฒนาการด้านอาวุธนะ ผมมองว่าเป็นพัฒนาการด้านสภาพร่างกายคืออาวุธของเสือคิมเนี่ยก็หนักแรงอยู่แล้วแหละพวกเราก็รู้กันดีอยู่แล้วแต่ตั้งแต่เข้ามาในรายการเนี่ยจุดที่ต้องปรับปรุงหลักๆคือร่างกายนะเพราะว่าไฟต์แรกก็โดนนับโดนน็อกเหมือนกัน และไฟต์นี้มาต่อยในรุ่นแบนตัมเวทไฟต์แรกนะครับเจอซาเฟอร์ซายิกซึ่งก็ต่อยมาประจำอยู่แล้วแต่ว่าซาเฟอร์ซายิกเป็นมวย จังหวะ2อะครับดักจังหวะออกอาวุธและไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นผมก็พูดไปแล้วในวิเคราะห์ ก็เลยมองว่าเสือคิมเนี่ยน่าจะมีภาษีดีกว่าที่ อาวุธเยอะกว่าหนักแรงกว่าและร่างกายมาดีมากๆและท้ายสุดก็เป็นเสือคิมชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนะฮะซาเฟอร์ซายิกเนี่ยดีแค่ ยกแรกนะครับ ออกมาเนี่ยดูปรี๊ดปาร์ดดูมีความเร็วคือจิ้มเสือคิมจนได้แผลจนแตกหน้าปูดหน้าบวมเลยแต่ว่าเสือคิมครับทนได้ร่างกายดีมากๆหลังจากนั้น2ยกหลังก็เหมาเลยนะครับแต่ซาเฟอร์ซายิกเนี่ยก็ทนดีเหมือนกันนะฮะไม่อย่างนั้นก็มีสิทธิ์ร่วงเสือคิมได้รับโบนัส ในไฟต์แรกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ perfect มาก แต่ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ ถ้าจะมีอะไรให้ปรับสำหรับเสือคิมผมก็มองว่า น่าจะเป็นระบบการป้องกันตัวนั่นแหละคือถ้าไปเจอมวยที่แบบ ต่างชาติที่หนักแรงเลยเนี่ยเพราะว่าซาเฟอร์ซายิกไม่ได้หนักแรงขนาดนั้นผมกลัวว่าจะโดนแล้วหลับไปเลยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าหน้าเปิดค่อนข้างเยอะเลยนะฮะต้องปรับปรุงครับถึงแม้ว่าจะเป็นจุดที่ น่าจะปรับไม่ได้นะเพราะสไตล์เสือคิมก็หน้าเปิดลุยแลกอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่ไฟนี้หัวใจหินหัวใจเพชรจริงครับเดินบู๊เดินทำจนบทคว้าชัยไปได้และทีเด็ดก็ทำงานต่อเนื่องนะฮะ และไปกันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องพบกับ ยูเซฟอัตซูอิกนะครับผมโอ้โหคู่นี้ผมมองว่าแฟนมวยชาวไทยก็น่าจะมองไปที่ต่างชาติเยอะนะเพราะว่ามีความสูงยาวก็อาจจะดูมีภาษีดีกว่าเพราะว่ารุ่งราวีเพิ่งแพ้น็อกให้กับ จอร์จ จาวิสมานะฮะแต่ว่าไฟนี้ผมเชียร์ไปที่รุ่งราวีนะครับผมมั่นใจในความหนักความแรงของรุ่งราวีซ้ายหนักๆวงในเนี่ยเด้งตีเข่าหนักมากๆอาวุธหนักแรงอยู่แล้วแต่ว่ารุ่งราวีก็อาจจะมี ความช้า น่าจะช้าหน่อยเพราะว่า ดูร่างกายดีอาจจะย้วยๆหน่อยครับผมกล้ามเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูย้วยๆให้ดูช้าๆและ step footwork เนี่ยไม่มีเท่าไหร่ <laughs> รุ่งราวีเนี่ยไม่มี step footwork เน้นแบบ เตะหนักๆไปเลยโอ้ยจิ้งจกมึงจะทักทำไมตอนนี้เสียงเข้านั่นแหละ และไฟต์นี้ผมมองว่ารุ่งราวีเนี่ย ต่อยดีนะได้ตามแผนเลยการ์ดรัดกุมแน่นแข้งซ้ายหนักๆวงในถ้ารัดได้ก็เด้งตีเข่าแรงๆเลยแล้วตีเจ็บมากๆโอ้โหดังตับดังตับเลยเสียดายที่ตีน้อยไปหน่อยนะครับถ้าตีเยอะกว่านี้เนี่ยผมมองว่ายูเซฟอัสซูอิกอาจจะเจ็บท้องท้องบางอะไรเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ต่อยได้ตามแผนนั่นแหละรุ่งราวีแต่ถอยเยอะไปหน่อยเอาตรงๆนะถึงแม้ว่าจะเป็นตามเกมตามแผนแหละเพราะว่าเจอมวยที่ใหญ่กว่าสูงยาวกว่ามันก็ต้องถอยแหละมันจะไปเดินใส่ก็อาจจะโดนหมัดล่วงได้ทำได้ดีแล้วครับรุ่งราวี ชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนะฮะสำหรับรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง ก็ทีเด็ดทำงานต่อเนื่องนะครับสำหรับ ONE Fight Night ของผม อาจจะไม่ถูกใจแฟนมวยครับแต่มันได้ตามแผนนะครับรุ่งราวีและผลลัพธ์มัน คือชัยชนะฮะยูเซฟอาซูอิกก็ เอาตรงๆนะ อาจจะมีดีที่ความสูงยาวนั่นแหละครับอาจจะทำให้คู่ต่อสู้ชกยากแต่อาวุธอื่นๆอาจจะไม่ได้แบบ ระดับตัวท็อปต่างชาติอะไรขนาดนั้นนะโอเคไปกันที่คู่เอกนะครับรีเกียนเออร์เซลพบกับจอร์จจาวิสนะครับชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นไลท์เวทคู่นี้ครับแน่นอนผมต้องเชียร์ไปที่ The Immortal นะครับรีเกียนเออร์เซลผมมองว่าในรุ่นนี้ไม่มีใครสู้ได้ฮะถึงแม้ว่าจอร์จจาวิสเนี่ยจะแรงขึ้นมาเลยนะแบบโอ้โหสเต็ปดี footwork สลับกาซ้ายขวาอาวุธมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ย ทำได้ดีมากๆเลยสำหรับจอร์จจาวิสคือกดนักชกในสัญญามาแล้วน่าจะ2คน แล้วไฟล่าสุดก็นี่แหละ กดลุ่งลาวีมานะฮะกดน็อกมาแต่ว่า ไฟนี้ครับเจอกับ The Immortal รีเกียนเออร์เซลมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถึงแม้ว่า จอร์จจาวิสจะมาแรงและอายุยังสดอยู่เลยอายุยัง20 กว่าๆแต่ว่ารีเกียนเออร์เซลเนี่ย32แล้วนะฮะ แต่ไฟนี้ความใหญ่ความยาวก็อยู่ที่รีเกียนเออร์เซลนั่นแหละครับผมสูงยาวกว่า และในที่ผมวิเคราะห์ไปนะฮะผมมองว่ารีเกียนเออร์เซลเนี่ยมีความเร็วมากกว่าจอร์จจาวิสด้วยซ้ำนะครับจังหวะที่ยับหมัดเนี่ยเหมือนจะไม่แรงนะ แต่แรงมากๆนะครับผมต่อยหมัดเนี่ยออกฟุบฟับฟุบฟับเนี่ยแต่แรงมากครับกดน็อกจอร์จจาวิสไปเลยในไฟนี้จบเร็วนะครับในยกแรกเท่านั้นนะจอร์จจาวิสเหมือนจะไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำแบบตั้งหลักยังไม่ได้เลยแต่ว่ารีเกียนเออร์เซลเนี่ยบอกว่ามึงไม่ต้องตั้งหลักหรอกมึงมาเจอของจริง The Immortal อย่างกูแล้วเอาหมัดไปเลยดีกว่านะครับตอนแรกได้นับมาก่อนนะ แล้วก็ถล่มน็อกเลยโอ้โหจอร์จจาวิสเนี่ยหน้าตาเนี่ยผิดหวังมากๆนะครับน่าจะเซ็งแหละเพราะว่าจบไว แล้วก็ อุตส่าห์ทำฟอร์มมาได้จนได้ชิงอ่ะมันไม่ได้มีโอกาสมาง่ายนะในรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่า <laughs> มันไม่ได้มีใครที่จะมาเทียบชั้นรีเกียนเออร์เซลได้เลยในรุ่นนี้นะครับจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ชนะน็อกไม่มีนับ ผมก็มองว่าสู้รีเกียนเออร์เซลยากอะฮะคือถ้าจอร์จจาวิสไม่ได้ลูกแบบ ผีจับยัดได้นับรีเกียนแล้วแบบ เลี้ยงตัวเองไปจนจบยกเนี่ย ก็น่าจะแพ้รีเกียนเหมือนเดิมเพราะว่ารีเกียนยิ่งต่อยยิ่งแรงนะฮะยืน 5 ยกได้สบายๆเลย ก็อย่างว่าแหละครับหาตัวเทียบยากมากในรุ่นนี้ จบไวรับ 50,000 เหรียญเข็มขัดอยู่ที่เดิม mission ต่อไปก็คือจะไปเอาเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งมาคืนนะฮะเพราะว่าเสียไปเพราะตกตาชั่งในไฟต์ล่าสุดที่ต่อยกับ พ่อหนุ่มฝรั่งเศสนะ นิโคลัสอเล็กซิสนิโคลัสนั่นแหละ ผมมองว่า ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับรีเกียนเออร์เซลถ้าจะ หาตัวที่มาสู้ได้เลยเนี่ยผมมองว่าบอสชาตีต้องไปหาตัวตึงจากรายการกลอรี่นั่นแหละครับผมมาสู้กับรีเกียนเออร์เซล เพราะว่ากลอรี่เนี่ยมันรวมพวก โหดๆอ่ะฟอร์มระดับรีเกียนเออร์เซลทั้งนั้นน่ะในรายการกลอรี่รุ่นใหญ่นะรุ่นรีเกียนเออร์เซลอย่างเงี้ย บอสชาตีต้องจ่ายหนักหน่อยแหละถ้าจะหาตัวตึงมาสู้นะเพราะไม่เช่นนั้นก็จะเอาใครมาสู้อ่ะรุ่งราวีเหรอโอ้โห ไม่ไหวอ่ะครับณปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครไหวสักคนนะ แต่ก็รอดูกันไปครับมีใครนะ บัคทินเหรอของรัสเซีย ไม่รู้อยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะ แต่เอาแค่ปัจจุบันนี้ ยาก ไม่มีใครสู้ได้ครับโหดเกินมีทั้งความอึดมีทั้งความแม่นมีทั้งความเร็วหมัดหนัก โอ้ ยอมครับให้พี่แกถือไปยาวๆเหอะ และแฟนมวยอาจจะมองว่ารอนาบิลก่อนโอ้โหตอนนี้นาบิลอยู่แบนตัมเวทถ้าไม่ข้ามไปไลท์เวทเลยเนี่ยผมมองว่ารีเกียนน่าจะเกษียณอายุก่อนนะฮะกว่าที่นาบิลจะน้ำหนักไปเต็มที่ที่ไลท์เวทเนี่ยเผลอๆอาจจะไปไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า นาบิล สรีระกล้ามเนื้อมัน นั่นแหละอย่างที่เห็นกันอ่ะผมก็พูดอธิบายไม่ถูกคือกล้ามเนื้อสรีระมันไม่ได้มาให้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ อาจจะเป็นเพรียวๆขึ้นไป แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถ้าจะขึ้นไปไลท์เวทสำหรับนาบิล ก็ใช้เวลาอีก น่าจะมี2 ปีได้อะผมว่าเพราะว่าอายุก็ยังน้อยอะแต่น่าจะ รีเกียนเออร์เซลเกษียณก่อน ก็ต้องรอดูกันไปนะครับอาจจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสเลยก็เป็นได้สำหรับคู่นี้นะ โอเคครับสรุป ONE Fight Night 4 คู่ มาเต็มนะครับผมถึงแม้ว่า ONE ลุมพินีจะ แพ้3มา2แต่ก็หักล้างกันไปเหลือ1สรุปผลสัปดาห์นี้ก็คือ กินชาบูนะครับผมไม่ได้กินมาม่านะฮะ ก็ ยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ เข้าเป้าตามที่ตัวเอง เชียร์ไปต้องพูดอย่างนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครเชียร์ใครบ้างแต่สำหรับผมคือ มาเต็มสำหรับ ONE Fight Night นะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบทสรุป ONE ลุมพินีแล้วก็ ONE Fight Night สัปดาห์นี้นะก็ถือว่าผลประกอบการก็ดีเลยทีเดียวผมขี้เกียจไปอัดเสียงในโปรแกรมอัดเสียงนะครับเพราะว่าโปรแกรมมีปัญหาก็เลยตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปเคลียร์โปรแกรมอัดเสียงก่อนไว้เจอกันใน วิเคราะห์ ONE ลุมพินีที่119แล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ง่ายๆแล้วกันสั้นๆง่ายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า พรุ่งนี้ สวัสดีครับ